วัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ในรถ Honda HR-V ปี สองพันสิบเก้า ค่ะวันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะนี่เลือกเป็นสเปค RAM สี่ ROM สามสิบสอง จอภาพแบบ QLED นะคะ ตั้งเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชันพื้นฐานนะคะ เราลงมาให้แล้วเรียบร้อย หรือหากอยากได้แอปอะไรเพิ่มเติมค่ะ เข้าดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากใน Google Play Store แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานในส่วนของตัวแอปพื้นฐานกัน ตัวแอปพลิเคชันนะคะนี่ในส่วนของตัว YouTube นะคะ สีสวยคมชัดแบบนี้เลยอ่ะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ใช้ได้เลยจากในลิงก์ control พวงมาลัยเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวไปลองใช้งานในส่วนตัว Google Map กันบ้าง Google Map นะคะ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะคะ ซีคอนสแควร์ระบบประมวลผลไวมากๆเลยนะคะนี่ระบบก็จะประมวลผลให้แบบนี้เลย เลือกกดนำทางได้เลยค่ะ และยังสามารถแบ่งเล่นนะคะ ใช้งานสองหน้าจอได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะ ก็สามารถใช้งานคู่กันกับตัว Google Map แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกล้องถอยเดิมนะคะ ของรถก็รองรับนะคะ แบบนี้เลย ยังสามารถเลือกปรับได้นะคะ มุมมองได้สามระดับแบบนี้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากอัปเกรดค่ะ เป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ